ยูงยางไม้ในป่าฮาวเขา สูงแสนสูงอื่นบังแสงสิ้น จำเป็นต้องยืดสูงปานหมู่ แดดจั่งได้ฉายต้องใส่ใบ ต้นไม้แม้ว่ามันเป็นต้นไม้เป็นพืช มันก็ยังยืดตัวเอง ยืดลำต้นของมันเพื่อรับแสงแดด คนเราก็เหมือนกัน เราต้องพัฒนาตนเอง ยกตนเองขึ้นให้รับแสงแห่งธรรม เพื่อให้พวกเราทั้งหลายจะได้เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ ในโอกาสที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมบำเพ็ญทานบารมีในคราวครั้งนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในขอบเขตขันธสีมา จงได้อภิบาลคุ้มครอง ปกปักรักษาพวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ด้วยกันทุกท่านทุกคน และในโอกาสนี้ พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ยังได้ร่วมกันบำเพ็ญทานบารมี บริจาคจตุปัจจัยช่วยงานการคณะสงฆ์ในคราวครั้งนี้ ได้ปัจจัยจำนวน 216,539 บาท 25 สตางค์ 216539.25 เด้อ